เพื่อนเราตายว่ะ ตายหนึ่ง ตายสองสวย วู้ได้อยู่ ไงปรับภาพสูงสุดครับก็ถือว่าโอเคครับภาพเกมยังไหลลื่นอยู่ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านเนี่ยผม gongza อีกแล้วนะครับวันนี้ทางกันในเกม World War 3 ครับซึ่งวันนี้ก็จะมาปรับในส่วนของภาพสูงสุดในเกมซึ่งผมเคยปรับไว้แล้วนะดอ live stream นะฮะซึ่งภาพก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนของสเปคคอมนะครับอยู่ใต้ description นะฮะซึ่งผมก็ปรับ Ultra ทุกอย่างนะครับทุกอย่างคือสูงสุดแล้วนะครับสูงสุดของเกมที่จะทำได้แล้วนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนอันนี้คือ close beta นะครับก็ในส่วนของอนาคตปรับจะปรับภาพเขาจะ optimize มาดีกว่านี้ไหมอะไรยังไงก็ต้องรอดูอีกทีนะซึ่งตอนนี้ FPS อยู่ที่ประมาณ140 FPS นะนี่ผมก็ใช้ของในเกมเขาขึ้นมามันก็อาจจะไม่ชัดมากแต่ก็จะพยายามดู FPS ให้ไว้ตลอดแล้วกันนะครับก็อาจจะลองเล่นแบบภาพสูงสุดสักหน่อยนะฮะให้ดูว่าภาพในเกมจะสวยขนาดไหนนะสำหรับเกม World War 3 ครับสำหรับใครอยากซื้อนะครับอยากลองเล่นก็รู้สึกว่าจะเปิด closed beta ถึงวันที่ประมาณ10 ธันวา10 ธันวาปีนี้นะครับก็ ลิงก์อยู่ใต้ description ไปซื้อกันได้นะครับผมก็ต้องซื้อในส่วนของตัว ประมาณ400กว่าบาทนะฮะถ้าเกิดอยากเล่น closed beta ก่อนแต่ถ้าเกิดใครยังแบบยังไม่รีบนะดูไว้ก่อนก็ซื้อตัว200กว่าบาทก็คือเล่นตอนเกมเปิด OBT นะซึ่งคิดว่าน่าจะเปิดประมาณปีหน้านะครับผมโอเคไปลุยกันดีกว่าครับผมซึ่งผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะครับก็ปลดอะไรมาหลายๆอย่างแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับ
Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ
โอเคครับผมเข้าเกมกันมาแล้วนะครับ ก็หลายๆก็บอกก็ปลด Marksman นั่นแหละ The Best สุดละ <laughs> โอเคเอาในส่วนของ Impact ดีไหมคันนี้มันดีนะผมว่า หรือคันนี้ดี คันนี้แหละนะครับโอเค เกิดกันมาเกิดกับเพื่อนนี่แหละฮะ รอโหลดรอโหลดภาพไม่โหลดเลย <laughs> ภาพไม่โหลดเลยตอนนี้มีทั้งหมดโอ้ฝั่งเราได้เปรียบนะฝั่งเราคนเยอะกว่านะ โอเคครับผม เกิดมาครับ FPS อยู่ที่ประมาณ 80-90 นะครับนี่คือภาพสูงสุดของเกมนะ นี่คือสวยที่สุดแล้วนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนนะ โอเคโอ๊ยโอ๊ยเพื่อนใจเย็น โอเคเหมือนได้ยินเสียงรถเลย ฝั่งนู้นมีคนนะฝั่ง C1 มีคนอยู่ฮะ มองคนอยู่ โอเค วิ่งก่อนครับ ก็ตอนนี้ FPS ประมาณ100 120 กว่าๆนะครับอาจจะมี หน่วงๆตกมาบ้างครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะผมว่าสำหรับ closed beta นะ ศัตรูอยู่ไหนเอ่ยเพื่อนเราเข้า C1 ละ ซึ่งเกมนี้นะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็มันเป็นเกมที่ต้องแบบต้องทำภารกิจนะฮะจะมาแบบว่าเฮ้ยฉัน <laughs> จะไม่ยึดจุดอะไรอย่างนี้คงเป็นไปไม่ได้นะครับ จะไล่ยิงกันอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้นะครับก็คือต้องยึดจุดด้วยนะครับ โอ้เพื่อนใครยิงมา เดี๋ยวนั้นเพื่อนเรา มีคนเหรอ เพื่อนเราตายอยู่ตรงนี้ตรงนั้น ผมว่าน่าจะมาฝั่งนี้ปะ เอ้า <laughs> มองไปตั้งไกลอ้าวพี่อยู่ตรงนี้แหละครับ เปลี่ยนปืนไปเล่นระยะไกลมาแล้วกันนะฮะโอเค เอื้อมีการหันยังมีการกระตุกเล็กน้อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับ FPS ก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 120 นะครับ ก็โดยส่วนตัวคิดว่าภาพก็นี่คือ Ultra นะผมว่า Ultra ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้ละถือว่าสวยละนะฮะ ยังไม่ได้ยิงคนเลยเดี๋ยว <laughs> โมแต่ชื่นชมความสวยของภาพ เคลียร์ปะสไลด์มา เคลียร์อยู่นะ โอเคใส่ scope ใกล้ทั้งคู่มาทำไมวะเนี่ยถามงงตัวเองเหมือนกัน เปล่าหรอกไม่ปลดล็อก scope ไกลครับ ซึ่งถ้าแบบใครอยากให้ผมทำคลิปแบบว่า สอนวิธีการเล่นอะไรอย่างงี้ก็บอกมาได้นะถ้าเกิดแบบเยอะก็ไปทำให้ดูนะแบบสอนแบบทุกวิธีเล่นนะแบบเกมนี้เล่นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะเรียกว่าอยากดูแล้วกัน <laughs> กูจำแบบศัตรูน่าจะมาจากข้างหน้าปะข้างบนอะ มาจากข้างล่างปะ โอ้ถ้าผมรีบลงทำไมวะเนี่ยช่างมาเถอะ มีคนอยู่ข้างหน้าครับเพื่อนเราตายไปแล้ว เดี๋ยววะโอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เดี๋ยวโยนยาก่อน
Apteczka, połatajcie się.
เก็บยาก่อนข้างหน้ามีข้างหน้ามี ตายแล้วเหรอตายแล้ว ไม่มีเสียงคนเดินเข้าไป เสียงเคลื่อนที่ร้านมันร้องอ่ะ มีศัตรูปะวะ ผมยังไม่หาคนไม่เจอเลยเนี่ยนี่อยู่ข้างล่างผมเนี่ย หรือเพื่อนเราเองวะอ๋อเพื่อนเราเอง reload อย่างที่บอกนะครับเกมนี้ไม่ใช่เกมแนวที่คุณจะวิ่งไล่ยิงกันทั้งเกมนะครับ ใครที่ชอบเล่นแบบนั้นนะอาจจะไม่ตอบโจทย์นะสำหรับเกมนี้นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ใครอยากซื้อมามันไม่ใช่เกมที่แบบว่าวิ่งไล่ยิงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ต้อง มีจังหวะมีมุมการเล่นด้วยนะครับต้องใจเย็นๆครับเล่นดี บ้าเลย ตาย
Połatajcie mnie!
ผมเกือบตายไม่เป็นไรโยนยาก่อน น่ามีคนปะ เก็บยาก่อนครับ มีปะ C ผมว่า C น่าจะมี นั่นไง โดนโอ้โดนโดนโดนซ้ายมา เมื่อกี้ตายด้วยนะตัวเมื่อกี้ไปครับ ก็มองกันดีด้วยกันนะ FPS ค่อนข้างเล็กนะ <laughs> มันปรับได้แค่นี้ผมไม่รู้ปรับยังไงให้มันใหญ่กว่านี้นะ ไปที่ A1 ครับ A1 มีคนแน่นอนแหละ แค่ว่าอยู่ตรงไหน เห็นละ reload ฝากยิงหน่อยเพื่อน ก็อยู่ข้างหน้าตรงนั้นแหละ หนีไปละ มันออกไปละ ดักครับ reload มีคนปะ ตายสวย หมดแล้วปะหยุดได้ละหยุดได้ละหยุดละ โอเคผมว่าผมเล่นมาเล่นฝั่งนี้กัน หามุมไหมครับ ต้องกันทางใดสักทางหนึ่งอะ ข้างหน้าได้มีคนมาปะ มีคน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 
Nie mam czym strzelać! O kurwa, nasz oberwał!
บ้าเอ้ยซ้ายมาอีก
Potrzebuję...
อุ้ย ไม่ทันน่ะ โอ้เสียดายเสียดายคือมันมีในส่วนของปิงด้วยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะ <laughs> เราก็จะสูญเสียเวลาเล่นไปประมาณ 0.2 0.3 วินะครับอาจจะเล่นลำบากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมว่าอนาคตอาจจะมีเซิร์ฟให้เล่นเนาะ น่ามีคนเหรอ ข้างล่างน่ามีคนครับมันขึ้นใน map บอก แต่ B2 มีแน่นอน มีใครวิ่งลงมาเลยอ๋อเพื่อนเราเองโอเค นึกว่าศัตรู ในฝั่งนี้เคลียร์ฮะ น่ามีคนหรือเปล่า ตาย โอเค reload ฮึบ มองไว้ก่อนฮะไปตรงๆไม่ได้นะไปตรงๆ โอเค ฮึบหาที่กำบังครับ เต็มเลยประตูเต็มประตูเต็มตายหนึ่ง reload โอเคมีอีกมีอีกมีอีกข้างหน้ามีอีกผมเห็นอยู่ โอ้ยยิงกดไป ไม่โดนหัวเมื่อกี้เสียดายเสียดายเปลี่ยนปืนเล่นบ้างดีกว่าโหแล้วเพื่อนอยู่บนรถถังหมดเลยอ๋อไม่โอเค เปลี่ยนจุดบ้างโอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บตังค์รอซื้อรถนะ เก็บแต้มแล้วกันเรียกซะเก็บตังค์เลย B2 ยังยิงกันอยู่อะ A1 มีคนลงไปแล้วฮะรถเราลงไปแล้ว ขวาเรามีอ่ะโอ้รถถังหรือเปล่าน่ะยิงมันอ่ะ คนนี่หว่า ไหนวะ ตรงนั้นแน่เลย reload เห็นแล้วผมเห็นขามาแล้ว หลังรถอ่ะ โหมุมเล่นยากมากเรายิงเขาลำบากมากครับ เปลี่ยนจุดก่อนแล้วกันโอเคขึ้นมาอีกทางครับ ไปฮะ เพื่อนเรามายิงแล้วปะ มีคนอยู่หรือเปล่า โอเคขึ้นบนมาติดอะไรเนี่ยเพื่อนโอเค เคลียร์ไหม ระยะใกล้ครับ อัพเพื่อนยิงผมผมก็ยิงเพื่อนเลยขอโทษ นายยิงเราก่อนนะ <laughs> โอเคเคลียร์ ไปซีดีกว่า ตอนนี้ใครมีรถนี่หมดแล้วสบายใจนะ <laughs> ยิงสบาย มีคนอยู่ A2 หรือเปล่าอ่ะ
Nasz dostał, zaraz się wykrwawi!
เพื่อนเราตายว่ะ
Wróg leży!
ตายหนึ่ง ตายสองสวย วู้ได้อยู่ ไงปรับภาพสูงสุดครับก็ถือว่าโอเคครับภาพเกมยังไหลลื่นอยู่ โอเคเก็บเลือดไว้ก่อน มีป่ะฝั่งนี้โอเคเคลียร์ ไม่รู้เคลียร์หรือเปล่านะผมอ้อมมาฝั่งนี้ก่อน น่ามีคนหรือเปล่าอ่ะผมว่ามีนะ อ่ะยึดละโอเค A ยึด2 A 2ยึดละแล้วเข้า C เลยแล้วกันครับ ขึ้นบนดีกว่าฮะคุมข้างบนดีกว่า มีคนตรงนู้นไกลๆผมเห็นละ ติ๊กจุดไปให้เพื่อนครับว่ามีคนอยู่นะ A2 ยึดได้ครับ C1 กำลังยึดฮะเข้า C ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่ได้ point ไปซื้อของ โอ้เครื่องบินสแกนอุ้ยมีคนใช้ฮอ บ้าเอ๋ย เรายิงฮอได้ใช่ไหมเอาฮอชนพังไปแล้วโถ่เอ้ย เยี่ยมไปเลย ไปครับจุดต่อไป ตอนนี้เรามีอยู่ 3,000 3,600 ละ <laughs> ไม่ค่อยได้เก็บ point เลยผม ข้างหน้าน่าจะเยอะอยู่
Uwaga, uwaga! Decyzją rządu wprowadzono stan wojenny.
เพื่อนปล่อยโดรนเข้าไปว่ะ
Prosimy o przestrzeganie obowiązujących ograniczeń i zaleceń sił bezpieczeństwa.
ฝากด้วยเพื่อน ข้างบนมีหรือเปล่าอ่ะ มองก่อนครับ โอเคผมขึ้นซ้ายแล้วกัน
To nie są ćwiczenia. Prosimy kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
ขึ้นบนมา อุ๊ยซ้ายขวาและข้างหลังมาอีกตัวโอ้โหครบครัน เพื่อนเรานี่อยู่รถคนละคันเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนี่ผมก็เก็บแต้มอยู่นะยังไม่ถึงเลยครับแต้มเราไป 3,000 แล้วเนี่ย ข้างหน้ามี ตาย โอเค ข้างหลังมีนี่หว่าใช่ไหม หรือเปล่าโอเคเพื่อนเก็บแล้วใช่ไหม ระเบิด
Granat!
โอเคแปลว่ามีคน
Trzymaj, podlecz się.
กดก่อนยิงกดก่อนตายสวย
Szanowni klienci,
โอเคเกือบตายผม
prosimy kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
มีอ่ะมีเหรอมีเหรอ อุ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่า
Proszę zachować spokój.
หิวก่อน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 เพื่อนตายเพื่อนตายไปแล้วหรือยัง ยังนะ โอเค แล้วเข้า C2 กันดีกว่าฮะ ข้างบนฝั่งนู้นมีคนน่ะ
To nie są ćwiczenia. Prosimy kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
วิ่งครับ ตาย เข้ามาไปก่อนตายยังวะตรงเมื่อกี้ โอเค reload ยังนี่ยังไม่ตายนี่
Szanowni klienci, prosimy o zachowanie spokoju.
เสียงปืนยังมีอยู่เหรอเมื่อกี้
Droga do wyjść ewakuacyjnych oznaczona jest zielonym.
อุ้ยสองตัว บ้าเอ้ยนึกว่ามีตัวเดียวทีมเราโหดจัดเลย B2 มีคนเหรอไม่น่าจะมีละมั้ง <laughs> แต่ B1 มีคนจ้า โหสแกนกันเต็มเลยอะ ผมยังเก็บแตงไม่ถึงเลย โอ้เพื่อนเราโหดว่ะ ขวามือ ตาย ขวามือมีอีกอะข้างบนอะ ข้างบนมีอะ
Szanowni klienci, prosimy o zachowanie.
ตาย reload
Droga do wyjść ewakuacyjnych oznaczona jest zielonymi znakami.
มาพอดีเป็น magazine ใหม่ ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์เข้าข้างในครับ โอเคมุมนี้น่าจะได้เปรียบอยู่ครับ เล็งรอได้เลยฮะ FPS ก็อยู่ช่วงประมาณ 90 นะครับ 90 ถึงประมาณ 120 ครับไม่เกินนี้ฮะสำหรับภาพสูงสุดในเกมนะฮะ นี่คือศัตรูเข้ามาไม่ได้เลยครับบอกเลย เรากันอย่างดี B1 เรียบร้อยครับไปกันต่อฮะ โอเคต่อไปก็คือ C1 ใช่ไหมโหตานี้คือเกมเราฝั่งเราโหดมากอะ เกมมันยังไม่ถึง20 นาทีเลย ฝั่งเรายิงกันแบบรัวๆมากครับ อยู่ข้างบนปะ ของข้างบนเพื่อนเรา ข้างในมีคนมั้ยน่ะ C2 น่าจะมีคน โอเค วิ่งก่อนครับวิ่งก่อนครับวิ่งก่อนครับ
Szanowni klienci,
โอเคเล็งกล้องไกลไว้ก่อน
prosimy o zachowanie spokoju. Droga do wyjść ewakuacyjnych oznaczona jest zielonymi znakami.
ยิงกันยิงกันตาย โอ้ พักระเบิดเราก่อน ฮิวก่อนครับฮิวก่อน ผมคว้าระเบิดรอครับไม่ให้มันดันเข้ามา โอเค เกาะก็แตกแล้วด้วย ได้เพื่อนใครยิงมาเฮลิคอปเตอร์ว่ะ โอ้ยทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้งคนเลย เกิดมาเพื่อนเปลี่ยนปืนมั่งเล่นระยะใกล้ฮะ เพื่อนยิงกันเองเหรอเนี่ย เฮ้ยมันเข้าไปใน B1 นี่หว่าเอาแล้วผมเอาระเบิดนี่มาด้วย
Prosimy kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
เยี่ยมไปเลยครับ เขาลำบากอยู่อะ ตายสวย น่าจะมีข้างในเยอะอยู่นะ ใครยิงมาวะ ซ้ายเหรอ
Szanowni klienci,
reload
prosimy o zachowanie spokoju. Droga do wyjść ewakuacyjnych oznaczona jest zielonymi znakami.
มีปะ เพื่อนเราเข้าแล้วเพื่อนเราเข้าแล้วเพื่อนเราเข้าแล้ว ระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อนโอเคสวย สุดไม่ได้ลงได้เรียกแล้วมั้งรถเนี่ยแต่ชนะแล้วเนี่ย หูไม่ตาย damage เราเบาด้วยครับปืนเราไม่เจาะเท่าไหร่ เกิดมาบนรถเลย โอเค ผมไม่ต้องเรียกแล้วมั้งรถเนี่ย <laughs> ไม่ต้องใช้แล้วครับแม่อ๋อรถเรียกไม่ได้นะครับเพราะว่ารถฝั่งเรายังอยู่ครบเลยฮะ อุ้ยระเบิดใครมาลงวะเนี่ย โอเค C ได้ละ อย่างน้อยก็เรียกของมาลงหน่อยแล้วกันครับ <laughs> C2 มันลงได้เหรอวะมันไม่ค่อยมีที่กว้างเท่าไหร่ไง เอาลองหน่อยแล้วกันเอามาลงหน่อยครับรู้สึกมันจะเป็นหลังคาใช่ไหมลองหน่อยแล้วกันบึ้ม อ้าว ไม่โดนใครเลยเหรอโอ้ตายแล้วแต่ชนะแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรเลย คิวหมด13 คิวนะก็โอเคครับจริงๆเกมนี้ค่าประมาณสัก10 คิวนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วถ้าไม่นับการอยู่บนรถนะถ้าอยู่บนรถก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคน วิ่งขึ้นข้างบน C2 ชนะแล้วล่ะไม่ต้องยึดแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้เป็นชัยชนะที่ค่อนข้าง ขาดนะครับ 5,000 ต่อ 1,500 เลยนะ <laughs> ขาดจัดๆเลยอะ ชนะนะครับผม โอ้เราไม่ได้ best score แต่ best score เราเป็นเท่าไหร่ฮะ ก็โอเคค่า40กว่าอย่างที่ผมบอกครับสกอร์อยู่ที่ประมาณนี้กันหมดครับประมาณ10กว่า kill เนี่ยถ้า15 16ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอย่าง21นี่คือแบบแต่ว่าอาจจะ ping น้อยด้วยนะฮะ ก็โอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ World War 3 ครับก็หลักๆก็คือมาเล่นให้ดูว่าภาพสูงสุดในเกมจะวิ่งประมาณเท่าไหร่นะกับสเปคคอมของผมเท่านี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ